สวัสดีเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ กับสามัคคี VIP เนาะ ประจำวันที่ 28 กันยายน 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 6 ตัวรองก็คือ 3 กับ 2 เนาะ 90 92 93 96 เด้อมันมี 93 2 ตัวอีกแล้ว 96 99 อันนี้มันมีเบิ้ลเด้อ อันนี้ 96 แล้วก็มา 99 เนาะ199 อันนี้ มีเบิ้ล 22 33 66 99 เด้อ จับคู่ก็ 92 29 93 39 96 69 26 62 นะคะ ต่อไปสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 1 กับ 4 ก็ 00 01 02 03 04 06 08เลยเนาะ 30 31 35 37 39 เบิ้ล33 นะคะ 40 31 30 036 หรือจะ360 ก็ได้ 033 นะ 143 เด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางจับคู่ซื้อด้วยกันนะ ลาว VIP อย่าลืมมาลาวเฉพาะกิจขึ้นมาซื้อด้วยเด้อ ลาวพัฒนา เฉพาะกิจ VIP นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ ก็ขอให้โชคดีทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ